สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้าพี่น้อง พบพอกับบ่าวจอนนี่เส้นเก่าเส้นเคยจ้าพี่น้องเพิ่มเติมคือวันนี้พาพี่น้องมา หาอยู่หากินตามหนองธรรมชาติ หนองบ้านบ่าวจอนนี่แหละพี่น้อง ปลานกหลายหลาย นกมาหาซอกกินปลาเลยพี่น้อง วันนี้ก็ได้มีอย่างหลายเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาหาอยู่หากินมาซ่อนโบปลาน้อยซ่อนเอาหอยเนาะ เก็บผักตบ เนื้อแกง ผักตบก็บ่ค่อยหลายเลยพี่น้อง แต่ก่อนอันนี้เป็นหนองธรรมชาติเด้ปานนี้เพิ่น จกเม็ดคลองไส้เนาะแถวแคมนะ บัวหลายหลายพี่น้องอันนี้แต่ก้อนหญ้าหลายหลายบัวก็หลายหลายควายลงแต่พี่น้อง ควายลงก็เลยเป็นแบบนี้ ไปเบิ่งดูเพิ่นซ่อนได้อยู่ปะ ควายลงมุนอมยอบเบิดพี่น้องเอ้ย ดีแล้วมันจะซ่อนไงแต่ก้อนไปก็บ่ได้เด้น้ำบัว ควายลงท่า ได้อยู่ปะ
ได้กุ้งเลยเนี่ยเนี่ย
โอ้กุ้งตัวใหญ่แท้ ป้าดพี่น้องกุ้งตัวใหญ่ใหญ่
เห็นของอุดยาก
ได้หลายอยู่บ่กุ้งฮะ
ได้อยู่ ก็นำบัวบัวที่เอาอันหัว
ทอดเอาหอยบ่
ต้องเอาหอย
ปืดแม่เบอร์บัวน่ะได้ก็นี่
อาปูที่แรกของเรา
เอาเครื่องสวนสวนสวนเข้านำอันพักตบผักกระป๋องฮะได้พัดปลาดุกก็หอยเปลือง จะทำมากับอีแม่ฮะ วันนี้ก็มากับอีเปลืองแล้วก็ น้องสาวจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นหนองธรรมชาติหนองรวมบ้าน
เย็นเย็น คนห้างโพดมันจะได้ได้
เย็นก็เนาะน้ำเนาะ ได้เยอะบะ
ได้
ฮะ
ได้ได้
โอ้ตายพี่น้องลมผมบัว
มาซอดปลาก็ได้ปลาตัว
กะเลอได้ฮะ
ได้เครื่องนี่แล้ววะ
ห่าน
เครื่องห้างมันบ่ยักมันนั้นปลาน้อยบ่รอด เออปลาน้อยอันบ่ค่า
ปลาน้อยรอดเนาะ
อืม
พุ่นน่ะเป็นลงหนองน้อยพุ่นน่ะอยากได้ฮะปลาปลาฮะ กระบังห้อยฮะ ปลาแต่เนินปลาเก่งใหญ่พี่น้อง พุ่นหนองน้อยพุ่นน่ะอันอยากได้ปลาฮะ
เลิกอย่างไปแล้ว
จะต้องอย่างไปวะสั้น
ไปตอนไป
เคยกันนี้กับบุญยิบเงี้ยงเสื้อเนาะยิบเงี้ยงเสื้อคักแท้ปลาน้อย
ไม่มิด
นี่
เต็มสุขภาพ
วิธีซ่อนพี่น้องซ้ำซ้ำซ้ำ
เดได้หอย
ได้หอยอีกแล้วป้าดแถวนี้ต้องมีหอยเด้เพราะว่านี่มีผักอันหญ้านะผักอีหยังก็จะเอิ้นนะ
บาทหอย เอาเอาเอาปลาเหี้ย
ผักอีหยังก็เป็นเครือเป็นเครือฮะลิ
เดี๋ยว
ผักอันนี้นะผักกันป้องเนาะ
นี่ฮะ
บัวอันฮะ
เออ บอกฮะ
มันมีผักกันป้องเด้พี่น้องก็เลยมีหอย ซอยไปหากอไม้พุ่นน่ะลิ
เออเฮ้ย เก็บเอาปลาน้อยก่อน
นี่วิธีซ่อน
อ๋อ ต้องเอาหอย ได้แต่เครียด
ลูกอันเขียดเหลืองกับตัวใหญ่ๆเลยฮะลิซ่อนนี่นะ นี่นี่นี่ ความหันแล้วก็ซ่อมซ้ำซ้ำ
น้ำมันเลิกเหนือสักเนี้ย
กวดเข้ามาด้วยมันนี่ฮะ บกกวดฮะมันนี่มันแค่มีหอยก็ฮะ
ปลาน้อยรอดวัดเลย
เออเขิงห้างปะน้อยรอดเบิด
กุ้งตัวหนึ่งก็เอา
ก็ได้จากโตแล้ว
เก็บกุ้ง
สากกระลงมาพี่น้อง
ใน
โอ้ปะกุงได้หลายเติบเลยพี่น้อง
ปลารู้แล้วตัวนึงตัวนึง
โอ้หักบัวซ้ำเอาบ่หักบัวนี่
มันฟู
เออควยเย็บมันฟู ซ้ำเอาก็ได้เด้มันน่าสดอีแม่มาจกบัวก็
งมเอา
ก้อนเมืองบางทีก็สิมาก้อนเมืองบางทีก็สิจกบัวเด้พี่น้องพาพี่น้องจกบัวแล้วก็เมือ
เก็บผักกระป๋องเลย
เก็บผักกระป๋องเมือแกงก็อันนี้ก็สิเก็บเมือแกงคือกันละ เมือคั่วจ้ะพี่น้องผักกระป๋อง เอาตีนซ้ำๆเอาได้กระบัวนี่ลิ
ได้ก็ ว่าพระเจ้า ไปซ้ำเอาไปซ้ำ
เออเอา
ขอมา
ก็จะก็เอาตีนแล้วซ้ำเอา
ไปกันเลย
หนองนี่มีปิงได้พี่น้องพยานปิงลงไปได้
ปีตัวบางใหญ่กว่านี้
อืม คืออันนี้ที่ก็เนาะ ได้ปะ เออค้างก็ของเจ้าเหรอ เขิงที่
เออคือค้าง จะตัวนี้อยู่กุ้ง
เออเนี่ยก็มักเนาะ ออดเนาะเนี่ยกับกุ้งคักแล้วไปออด ว่าสิเมืองแกพักพักตบ
โอ้ยังเยอะคุณ
ปีกบะ
อืม
อืมอุ้ย ว่าสิเมืองเก็บผักตบเนาะ แล้วก็ซ้ำเอาบัวพี่น้อง
ตบกับยักมี
ควายกินแน่ ไม่เท่าวันสะดับซ้ำเอาบัว ตีนค่อยคด ตีน
บริษัทบัวเขาไม่ป้ากับอีแม่บ่กินเลย
ตีนค่อยคดก็ซ้ำบัวหลายโพดก็ซ้ำบัวมาขายซ้ำบัวมาเฮ้อเลี้ยงน้องอะไรว่าสิแหละซ้ำบัวมาเฮ้ออัน ยากกินเพิ่นว่าสิ <coughs> ตัววัน โอ้ลมขนบัวพี่น้อง ได้บะ
ได้เงินโตสองโต ส่งห้างมันบ่ได้ พูดอุ่น
คือเบาเคียงขี้มากสะ
บ่มี ซื้อเขาได้ไหม
อืม เอาเงินมาสิไปซื้อเท่านี้
ซื้อเขาได้
นกจะไม่หลายนะนกเผลือนี่ฮะ นกอีหยังพี่น้อง นกนางแอ่นบ่นี่ฮะ เด้
ถามอีนี่
นกเผลือก็ไอ้นี้อันนี้ฮะ นกแอ่นแม่นก็พี่น้องแอน แอนแอน
นกคอนออนแอน
ได้บอกคุณพี่เบิ่งดู
จอยวับ
เออแม่เผลืออันนั้นเครียดบ่
อืม
กุ้งได้เนาะกุ้งกับเหนียวเนาะ
เออตัวนี้เลย
เครียดทราย อะไรแม่เครียดทรายกะ
บ่
ไปลอกหนัง ออด
แซ่บอยู่
ทอดฉันกะ <laughs> รีบมันก็มาพี่เด้ไปอยู่ข้างหลังกับเจ้าก็เจ้าผ้าแตกไปแล้ว หอยหิวเพนเลยกระแตกตกไปแล้วแหละมันอยู่แหละ ปลาในข้าวสารพี่น้องปลาอีดเนาะ ยังบ่เห็นหน้าปลาข้อว่าซั่น <laughs> จะเป็นตัวใหญ่เนาะ
ยังอยากเห็นหน้าปลาคออยู่
เมื่อวานเจ้าก็มาบะ
มาก็
ได้บ่ปลาข้อฮะ
โอ้ได้หลายปลายโตพุ่น
บ้าแต่ปลาข้อสิบปลายตัว
ปลาดุกนำ
ปลาดุกไปจักตัว
ปลาดุกไปสองโต
เออ หนองนี่ปลาหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวเดือนอีกอีกสองเดือนพี่น้องเดือนหนึ่งเดือนสองเพิ่นจะมาลงปลาเดี๋ยวอีกเดือนปลายครับมาฮอดสองเดือน เพิ่นจะมาลงหนองนี่แหละ คนหมดบ้านก็สิมาลงแล้วก็ แล้วเพิ่นก็สิละแล้วที่เพิ่นยังบ่ให้ละให้หาเทื่อมันจะมาซ่อนมาหยังได้อยู่ ยังบ่ให้เอาแหเอาหยังมาว่านเทื่อ เพื่อเพิ่นก็สิละ เพิ่นก็สิมาลง ม่วนม่วนเด้พี่น้องเวลาเพิ่นมาลงนะเพิ่นก็สิไผบ้านอื่นก็มา ไผก็แพ้วจองบ่อนแล้วไผก็แพ้วแพ้วตึกกระดุ้งก็ กระดุ้งก็เต็มแหก็เต็มแล้วก็ซุ่มก็เต็ม
เจ๊ก็ถึงโตนี่
แล้วให้ฮอดมื้อนั้นไวๆเด้พี่น้องมื้อนั้นม่วนม่วนก่อ
เจ๊เอียดนะนี่ ได้แล้ว
โอ้ยปลาปลาเด้
เด้
นี่หลายโตกูซ่อนฮะ ปลามัดนี่
ปลาเป็น
ก็มอกมาเลยไหม
อืม
เอาบ่น้อยสำนี้กะ
โอ้ยรอดมาแล้วรอดมาแล้วไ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 ว
เอาเบิดบ่น้อยกะ
ไวไวพี่น้อง
ไปบ่ได้ไปบ่ได้
พี่น้อง
หมานขนาด
โอ้รอดมาแล้วปลาฮะ
อ้าวคือบ่เสื้ออันนั้นปกล่ะเดี๋ยวคือดินลงนำละ
นั่นเอออันนี้ห้างโคตรนี่อันนี้ฮะ
เธอบอก
เกิกนี่ฮะโอ้เดี๋ยว
ฝึกมันห่าง
ตัวนึง แห่โพดจ้ะพี่น้องตัวนี้ซ่อนหมานหมาน น่าเชื่อ อืม มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมันก็หลายตัวนึง <laughs>
ปิ่นมาปิ่นมา
ควายมันก็ลงอาบน้ำแต่เช้าเนาะ
พี่น้อง มานอหลี มันคักมานแน่ ตัวใหญ่ขนาด คนซ่อนเป็นตั้งแบบนี้พี่น้องเอ้ย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วก็พอ ฮะ ได้เลย
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยได้ปลาข้อแล้ว
ไอ้คนมันหมาน อีใส่ใส่
น้องเลย
เอามาบ้าง
นี่ปลาข้อกันใหญ่ใหญ่ว่า
ขอโทษจ้ะ ขอโทษที
ก็เดี๋ยวเหี่ยซ้ำ
นี่นะคันได้คันได้มีอันนี้นะเฮ้ย
มันอยู่แต่พักกระป๋องเนี่ยมันพี่น้องเมื่อกี้นี่มันฟูแบบนี้แหละทีนี้ก็ส่วนเอา
มีหญ้าอันนี้นะ เหลี่ยมกับอันนั้นเอ้ย
ส่วนเอาอีกก่อนเพื่อมีหอย
เหลี่ยมกับเมื่อกี้เอ้ยจะพอนะ
เก็บผักตบพี่น้อง
เก็บฟางพูนผักตบนะ ฟางนี่มันมีบัวหลายโพด
ปาด กี้ตัวใหญ่ ก็ไม่ได้เนาะ <laughs>
ก็มันได้สำนั้นแล้ว
จะได้กระซ้ำนี่เบอร์นี้
สำนั้นแหละมันสอนบ่ได้ดอกคือมือมัน
เนาะ
ตัวใหญ่อยู่สักคองเบิด
เก็บปะบัวก่อน
มันก็ลงสำนั้นแหละสอนได้
โอ้เดี๋ยว ปลามาตีหลายตัว รอดหมดแล้ว ตัวใดทันก็เอาพี่น้องตัวใดบ่ทันก็ปล่อยไป
บนป่าบัวได้แบบนี้อ้าพี่น้องพี่น้องได้ปลาข้ออีกละหมานขนาดคนนี้
สามตัวสี่ตัวละ
ไอ้นี่ตั้งหมันปลาข้อเลยนะ
ว่าเลยหมานแต่ปลาข้อ
จะซ่อนเอาหรือจะซ่อนเอาบ่อยนี้
เราซ่อนเอานำอันนี้นะหญ้าอย่างก็ดิอันนี้นะ
หญ้าเนี่ยนะส่วนเอาเนี่ยส่วนเอาเนี่ย
หญ้าอย่างวะ
ว่ากันปง
หญ้ากันปอกกันปอง
นี่พี่น้อง ได้ปลาข้ออีกแล้วซ่อนเอาพี่น้องซ่อนไว้แต่ปลาข้อนะ
หมานอีกแล้ว
ซ่อนเอาแบบนี้ ซ่อนเอายกกับบ่ขึ้นได้พี่น้องเลย มันหนัก ซ่อนเอาแบบนี้แหละ มีหอยปลาข้อมันอยู่แบบนี้แหละ โอ้ได้หอยแบบนี้
ซึมเข้าซึมเข้าไว้ไว้เดี๋ยวมันหนี
ได้บ่พุดลุ้นนำกัน เงี้ยวบ่ได้ซ้ำ เงี้ยว พี่น้องได้ทั้งปลาข้อได้ทั้งหอย ปลาข้อไอ้สามสี่โตแล้วบ่ดีสามโตนะ
อืม ได้ประมาณนั้น
ได้หอยพร้อมพี่น้อง โอ้ยหมานอยู่หมานอยู่
เวลาซ่อนก็อยากได้แต่ปลาคอแล้วเนาะ เวลากินมันก็ค่อยมักมาปลาคอค่ะ
แม่นเวลากินเขากับบ่มักคือกัน
ตัวใหญ่เนาะเนื้อกินอันน้อย
เอาเกิดซ่อนได้ปานนี้บ่แล้วหั่น
โอ้ได้อีกแล้วได้อีกแล้วโอ้ย
โอ้หมาดเด่น
ปลาข้อ ได้แล้วคนหมานพี่น้องเอ้ย ได้ปลาข้อสี่โตแล้วพี่น้อง อ่านปลาข้ออีกแล้วพี่น้อง ผมตั้งใจจะเอาปลาข้อใส่ดีวะ
มันล่าปลาคออยู่หนวกคก
ก็ตัวเมียตัวตัวเมียตัวตัว
โอ้ยผมจะบอกนี่ค่ะ รัดคนละข้างพี่น้องมึงไผ่สิหมาน หรือว่าเฮา
แล้ว
ฮะ
บ่มา
ผมหมานจะคนเหรอวะ ผมหมานจะคนครับว่าจะได้อยู่แต่น้อย
โอ้ อาจจะเหนียวนั่นแหละ แซ่บ โอ้ได้ปลาคออีกแล้ว มันมัน
เฮาก็มาคือกันหมานในข้าวสาร
แมงข้าวสารก็แซ่บ
เฮาก็มักเนาะ โอ้ยเป็นข้าวสารนี่ก็โอ้ยเดี๋ยวนี้เลย ตัวขาวต้นๆ
โอ้ โอ้
อันแมงไข่ฮะ
เออแมงไข่
เออเออเออ
แมงหน้าอ้ายว่าแมงคนเลย
เข้าก็หอม
ที่มันไข่ตัวหลังครับบะ
อืม
เออเออมันไข่ฉลาด
เบิ่งดูสิหมานปลาข้อคืออันนี้บ่
แล้วจ้อยไหม
เอ้ยนี่ไม่ได้เอาอันฟอสเซอร์ซะ
อืมซื้อ
เบอร์บัวเหรอ
บ่ออกอ่ะเออ นี่พี่น้องได้หลายเติบแล้วเด้
เสือแต่เบอร์บัว
ปลาข้อหนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวฮอตเอียนเนาะ
โอ
อื้ม
เลิกขนาด
แมงข้าวสารก็แซ่บเนาะ
มอง
บ่หมานคืออ้ายซ่อนซ้ำน้องสาวมันซ่อนพี่น้อง
โอ้
มันรู้สิได้ปลาข้อจักโตอยู่บ่
ตกมือ
พี่น้องซานจนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจั่งใดก็ขอบใจ เอฟ ซี เบิร์สุกูสุคนที่คอยให้กำลังใจคอยติดตามมาจนนี้เนาะ จากใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บักลาเด้อครับ สุดท้ายก็กราบคำว่าสุขสบายดีสวัสดีครับ